สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ อยากตัดชุดเดรสผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้คุณลูกค้าคะเหมือนคุณพี่ตีนานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอโนนสูงค่ะ จังหวัดนครราชสีมาคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเนาะให้นุ่มได้ตัดนะคะ ชุดเดรสนะคะ โดยใช้ผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าเป็นชุดเดรสนะนุ่มขอแนะนำให้เลือกใช้เป็นผ้ารุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเพราะว่าอันนี้เป็นชุดของนุ่มเองนะซักเครื่องคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกแล้วก็รีดง่ายใส่สบายมากๆให้คุณลูกค้าดูเนื้อผ้าเลยไม่เป็นขุยไม่เป็นขนใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายระบายอากาศดีสวยงามมากๆนะคะ ชุดนี้ความยาวชุดอยู่ที่45 นิ้วคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้านะคะส่วนสูง 150ถึง160นุ่มว่ามันเป็นอะไรที่แบบพอดีนะคุณลูกค้าคะใส่แบบพอดีพอดีนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบยาวนะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดที่ความยาว 50 นิ้วได้เลยคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยคุณลูกค้าคะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,590 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มนะคะ ส่งรูปนะคะรูปนะคะรูปของผ้าลายผ้าสีผ้าให้เลือกคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเลือกนะเลือกแล้วคุณลูกค้าก็สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขารูปแบบของแขนนะคุณลูกค้าจะชอบเป็นแบบนี้เหมือนที่นุ่มตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบแบบเรียบๆเป็นแขนกระบอกปกติ เป็นแขนตุ๊กตาเป็นแขนสั้น แขนกลีบบัวแขนสั้นอะไรเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้หมดเลยนะคะ ลักษณะตรงคอตรงนี้นะคะ วันนี้ค่ะตัดเหมือนกันเลยนะคะเป็นทรงคอขวดค่ะ เป็นทรงคอขวด ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้คอสี่เหลี่ยม คอวีนะคอห้าเหลี่ยม คุณลูกค้าขาคอปาดคอกลม คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าขา 0890416008 คุณลูกค้านะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งนะคะ รายละเอียดที่คุณลูกค้าต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ ขยับนะคะ ตัวนี้นิดหนึ่งคุณลูกค้าจะได้สแกน QR code ค่ะ คุณลูกค้าจะได้สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการติดต่อนะ คุณลูกค้าคะติดต่ออยากดูอยากชมนะคะ ลายผ้าเพิ่มเติมคุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ QR code นะทักแชทเราส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มส่งรูปนะคะผ้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันด้วยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะวันนี้ค่ะรายละเอียดของชุดนี้มีดังนี้เลยคุณลูกค้าคะรายละเอียดของชุดนี้ค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ รอบอก 36 ค่ะ รอบเอวนะคะ ถ้าเป็นเอวชุดแบบนี้จะอยู่ที่นะคะ อยู่ที่ 32 นะ คุณลูกค้าค่ะสะโพก 40 ค่ะ แล้วก็ความกว้างนะคะของปลายชุดนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ 50 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย บริเวณไหล่ตรงนี้ บริเวณไหล่ตรงนี้อยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ บริเวณไหล่ตรงนี้อยู่ที่ 13 นิ้วนะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นชุดเดรสของร้านแม่มะลิผ้าไทย หรือว่าเป็นเสื้อของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณผู้หญิงนะ ไม่ว่าจะรอบอกอะไรใด ๆ คุณลูกค้าขา32 34 36 นุ่มจะตัดไหล่อยู่แค่ 13 นะคะ แต่ถ้าแบบคุณลูกค้าบอกว่ากลัวมันอึดอัดอาจจะตัด 13.5 ให้อะไรประมาณนี้แค่นั้นนะคุณลูกค้าคะแล้วก็นะคะรอบอก 50 นิ้วรอบอก 52 ตรงไหล่ตรงนี้นุ่มก็ไม่ให้เกิน 16 นิ้วนะคุณลูกค้าคะเพราะว่าอะไรคะมันก็เป็นการ save ทรงไม่ได้ทำให้แบบว่าเป็นแบบไหล่กว้างมากๆนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะของเรานะคะ ตรงแขนตรงนี้เราก็จะจับจีบอยู่แล้ว ตรงแขนตรงนี้เราจับจีบสวยงามอยู่แล้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าชอบเสื้อรูปแบบไหนบอกได้เลย ตรงคอเปลี่ยนได้ ตรงแขนเปลี่ยนได้ค่ะ ความยาวแขน ความยาวของชุด ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ามันยาวไปสำหรับคุณลูกค้า คุณลูกค้าบอกว่ายาวไป คุณลูกค้าสามารถบอกได้อยากได้ความยาวชุดที่เท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาชุดนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,590 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาใช้ผ้าทั้งหมด 4 หลาค่ะ ใช้ผ้าทั้งหมด 4 หลานะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นเดรสยาว ความยาวชุดนะคะ 45-50 นะคะ ต้องใช้ผ้าทั้งหมด 4 หลาค่ะ คุณลูกค้าคะ 2,590 บาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุณลูกค้าใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คืออัดผ้ากาวเต็มผืนเนาะ จากนั้นนุ่มก็ถึงจะวาง pattern แล้วตัดเย็บนะ คุณลูกค้าขาจะทำให้ผ้าสวยนะคะ แล้วก็ได้ shape ตามที่แบบว่าเราต้องการเลย คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ทิ้งตัวด้วยนะคะ เห็นไหมเหมือนที่นุ่มใส่ตอนนี้แหละคุณลูกค้าคะเพราะว่านุ่มนะเอาไว้ใส่ออกงาน ไว้ใส่มาทำงานนะคะ มาที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าค่ะอยู่ในปั๊มปตทอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะลายหมักจับเล็กลายหมักจับเล็กสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะใส่ไปงานแต่งวันนี้นุ่มมีผ้าไทยสีชมพูด้วยนะนุ่มมีผ้าไทยสีชมพูสีแดงด้วย คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดเพิ่มเติมเนาะผ้าตัดชุดนะคะ นี่เลยใช้ผ้าสี่หลาค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือ 38 ค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือ 38 คุณลูกค้าจ๋าสวยค่ะ สวยงามค่ะ สุดคลาสสิกเลย จะวางลายผ้าเหมือนของนุ่มก็ได้ ถ้าอันนี้วางลายผ้าเหมือนนุ่มจะสวยเห็นไหมคะ เพราะว่ามันมีลายสวย มีลายไทยสวยงามค่ะ คุณลูกค้าคะ ผืนนี้รหัสทอมือ 38 ผืนนี้รหัสทอมือ 38 ถ้าอยากได้สีชมพูเลือกผืนนี้นะคะ สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะ สแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมค่ะ นี่ไงลายหมากจับเล็กๆเนี่ยค่ะ เหมือนชุดนี้เลยคุณลูกค้าคะ ลายหมากจับเล็กนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสทอมือ 37 ค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือ 37 คุณพี่จ๋า คุณพี่จะวางลายผ้าเหมือนที่นุ่มวางแบบนี้ก็ได้ ถ้าวางลายผ้าเหมือนที่นุ่มวาง นุ่มจะใช้นะคะ บริเวณนะคะ บริเวณตีนซิ่นตรงนี้นะคะ ลายตรงตีนซิ่นตรงนี้มาแต่งเพิ่มเติมตรงนี้ คุณลูกค้าขาเห็นไหม อันนี้ฝั่งซ้ายค่ะ อันนี้ฝั่งขวาเราก็จะใช้ทางด้านนี้โอเคนะแบบนี้ค่ะแต่ถ้านะคะเป็นลายทั้งชุดก็จะเป็นออกมาวางลายผ้าเป็นลักษณะแบบนี้นุ่มจะส่งรูปให้ดูว่าคุณลูกค้าจะวางลายผ้าลักษณะแบบไหนโอเคนะคะคุณลูกค้าขาวางลายผ้าอยู่2ลักษณะค่ะก็จะเป็นลายเต็มตัวนะคะกับแต่งลายเหมือนที่นุ่มแต่งแบบนี้นะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนบอกได้เลยเรามีลักษณะการวางลายผ้าอยู่2ลักษณะอยู่2แบบค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วก็ตรงบริเวณคอเสื้อตรงนี้คุณลูกค้าอาจจะไม่ชอบเป็นทรงคอขวดแบบนี้คุณลูกค้าอยากได้เป็นคอสี่เหลี่ยม อยากได้เป็นคอห้าเหลี่ยมอยากได้เป็นคอวีอยากได้เป็นคอกลมคอปาดบอกได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆหรืออยากได้เป็นทรงคอจีนคอจีนวีตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขาปิดคอหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะจะตัดเป็นทรงคอปีนนะคะที่คุณลูกค้าสั่งตัดกันไปนะที่คุณลูกค้าจากกรุงเทพมหานครจากปทุมธานีเนาะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสั่งตัดคอปีนไปนะคุณลูกค้าขาเป็นเสื้อคอปีนปิดตรงคอตรงนี้พอดีสวยค่ะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะและที่สำคัญผ้าตัดชุดมีสีแดงด้วยนะผ้าตัดชุดสีแดงผืนนี้รหัสทอมือ39ค่ะผืนนี้รหัสทอมือ39ลายหูกระต่ายน่ารักค่ะตัดออกมาแล้วสวยค่ะตัดออกมาแล้วสวยแล้วที่สำคัญนะนุ่มขอบอกก่อนเลยว่าใส่สบายไม่ร้อนเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนระบายอากาศดีค่ะคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัสทอมือ39ผืนนี้รหัสทอมือ39นะคะสีแดงลายหูกระต่ายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคุณลูกค้าก็สามารถช็อปได้เลยคุณลูกค้าคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะค่าผ้านะคะ 1,980 บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้หรือว่าจะให้เลือกผ้าแล้วให้ทางร้านตัดให้วันนี้ค่ะ 2,590 บาทค่ะ 2,590 บาทนะคะคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะของขวัญของฝากนะคะเป็นกระเป๋าหนัง PU สวยๆแบบนี้ค่ะพร้อมส่งพร้อมส่งแถมไปให้ฟรีค่ะแถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วยคุณพี่ขานี่เลยสวยครบจบนะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้เลยค่ะคุณลูกค้าขาเห็นไหมได้กระเป๋าสวยๆไปด้วยอีก1ใบค่ะมีกระเป๋าแถมไปให้ด้วยอีก1ใบสวยๆแบบนี้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับงานสั่งตัดแบบนี้นะคะมีโอนมาจำ 1,500 บาทค่ะแล้วอีก 1,090 บาทคุณลูกค้าจะโอนนะคะตอนที่เสร็จงานแล้วหรือว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านก็ได้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยอย่าลืมนะตัดชุดเดทตัดผ้าถุงวันนี้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดชุดไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าจะได้รับกระเป๋าสวยๆกระเป๋าหนังPUใบนี้แหละค่ะแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าคะสวยสวยใช้งานได้จริงด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยอย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีนะคะชุดไทยเสื้อผ้าถุงกระโปรงรูปแบบไหนนะคะคุณพี่ท่านใดสั่งตัดกันก็เดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ตินานะคะอยู่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะก็กำลังจะบินกลับต่างประเทศนะคะก็เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ ได้นำชุดไทยสวยๆของเรานะคะ ไปโกอินเตอร์ใส่ที่เมืองนอกด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ สวยถูกใจเดี๋ยวเรามาสั่งตัดเพิ่มเติมได้เลยคุณพี่จ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเคยรับสินค้านะคะของขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็สามารถส่งให้คุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ค่าจัดส่งอ่ะกิโลกรัมละ 1,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะกิโลกรัมละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็รวดเร็วดีนะ7ถึง14 วันก็เสร็จถึงแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ1สัปดาห์ 2 สัปดาห์ก็ถึงแล้วค่ะ ก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าเคยรับนะคะ สินค้านะคะ ทางขนส่งไปรษณีย์ไทยทางร้านของเราก็สามารถจัดส่งให้คุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาตัดชุดไทยสวยๆชุดเดรสนะคะ ผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้คุณลูกค้าค่ะแนะนำเลยเนี่ยเนื้อผ้าเรียบเนียนมากๆซักเครื่องได้สีไม่ตกแล้วก็รีดง่ายไม่เป็นขุยไม่เป็นขนด้วยคุณลูกค้าค่ะใส่ดีใส่สบายมากๆนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ ผ้าขนาด 95 เซนนะคะ ความยาว 180 เซนติเมตรราคาชิ้นละ 990 บาท สามารถตัดผ้าถุงได้ 1 ผืนค่ะ หรือว่าจะตัดกระโปรงได้ 1 ตัว หรือว่าจะไปตัดเสื้อก็ได้ 1 ตัวเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณลูกค้าจะตัดเป็นชุดเดรสนะที่ความยาวนะคะ ประมาณ 45 นิ้ว 50 นิ้วแบบนี้คุณลูกค้าซื้อ 4 นะ คุณลูกค้าซื้อ 4 หลา คุณลูกค้าขา1,980 บาทค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะชุดเดรสสวยๆชุดนี้นะคะ เตรียมจัดส่งนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ อยู่เขตคลองสามวาค่ะกรุงเทพมหานครนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะ บอกว่ารับนะคะเป็นเสื้อทรงคอปีนคุณลูกค้าคะความยาวแขน 15 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้ว คุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะตี curve สวยงามมากๆนะคะ คุณลูกค้านะรอบเอว 30 สะโพก 40 ค่ะ ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้ว คุณลูกค้าคะรอบอก 36 เนาะคุณลูกค้าคะตรงบริเวณช่วงไหล่ตรงนี้อยู่ที่ 13.5 ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแขนนะคะที่เลยที่จะอยู่ตรงข้อศอกพอดีนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ เลือกใช้นะคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอมือมัดหมี่คุณลูกค้าค่ะมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ สนใจสั่งตัดชุดเดรสวันนี้คุณลูกค้าคะราคาชุดละ 1,590 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ เรามีนะคะกระเป๋านะคะ กระเป๋าหนัง PU แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย สวยครบเครื่องแบบนี้เลยแล้วคุณลูกค้าก็ไปใส่กับเครื่องประดับที่คุณลูกค้ามีอยู่นะใส่เป็นเข็มกลัดนะคะ จะใส่กับสร้อยไข่มุกยาวๆนะ คุณลูกค้าขาสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนนะคะ รูปแบบคอนะคะ จะเป็นทรงคอปีนแบบนี้ หรือว่าจะตัดเป็นทรงคอขวดสวยๆแบบนี้ก็ได้คุณลูกค้าขางานตัดตัวนี้จะเป็นงานซิปหลัง จะเป็นงานซิปหลังทั้งหมดคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถเลือกตรงคอเสื้อได้ คุณลูกค้าชอบคอเสื้อแบบไหน จะเป็นคอกลม คอปาด คอสี่เหลี่ยม คอวี คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 คุณลูกค้านะคะ ส่งรายละเอียดไซส์มานะคะ เริ่มต้นนะคะก็จะเป็นรอบอกนะคะ รอบเอวใช่ไหมสะโพกแล้วก็ความยาวของชุดที่คุณลูกค้าต้องการเพราะว่าอันนี้ที่นุ่มตัดความยาวชุดเต็มอันนี้ก็คือ 45 นิ้วเนาะเพราะว่าคุณลูกค้าสูง 165 คุณลูกค้าคะสูง 165 เซนติเมตรเนาะนุ่มก็เลยบอกว่างั้นเราตัดความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วแล้วกันเนาะจะได้พอดีสวยไม่ต้องยาวมากนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ เรามีผ้าให้เลือกเยอะเลยคุณลูกค้าขาหลากหลายเฉดสีด้วย แต่ต้องขอบอกก่อนว่าคุณลูกค้าขามีแค่ลายละ 1 ชิ้นเท่านั้นคุณลูกค้าขาตัดได้ลายละ 1 ชุดเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะจัดส่งสินค้านะคะ ชุดไทยสวยๆชุดนี้คุณลูกค้าคะไปที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครยินดี แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือไม่ร้อนรีดง่ายด้วยค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าไม่หดไม่ย่นไม่ย้วยเพราะว่ามันเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายพรีเมียมเลยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้แหละไป add ไลน์ได้เลยคุณลูกค้าขาทักมานะ บอกว่าอยากตัดชุดเดรสกับร้านแม่มะลิผ้าไทย งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทที่เหลือจะเป็นเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านก็ได้ หรือว่าตัดเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะแจ้งให้กับคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าก็พร้อมโอนก็โอนได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเนาะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขารับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ รวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไป จะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนเดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าจากจังหวัดนครปฐมนะคะ คุณพี่ชุติมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอสามพรานค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะ สั่งตัดชุดเดรสสวยๆวันนี้คุณลูกค้าค่ะเลือกใช้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ เลือกใช้นะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาใส่แล้วแบบว่าเนื้อผ้าสบายมากๆคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเป็นอะไรที่ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ งาน pattern วันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะเป็นคอปีน เป็นทรงคอปีนเก็บคอทั้งหมดคุณลูกค้าขารวมไปถึงความยาวแขนอยู่แค่15 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาจะเลยข้อศอกมานิดนึงเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทางร้านของเราจะตัดเป็นทรงแขนกระบอกแบบนี้นะคะ ก็ด้านในตรงนี้นะคะ เราจะผ่าด้านในขึ้น2 นิ้วค่ะ เวลาคุณลูกค้านะคะ งอแขนก็เสื้อก็จะได้ไม่ติดแขนเนาะคุณลูกค้าขาจะได้ไม่ตึงหลัง จะได้ไม่ล้างนะคะ ไม่ตึงหลังตึงไหล่คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาชุดเดรสสวยๆวันนี้ค่ะผืนนี้เป็นสีน้ำตาลทองเนาะลายนี้หมดแล้วนะคุณลูกค้าขาต้องขอบอกก่อนว่า1ชุดนะคะผ้า1ลายสามารถตัดได้1ชุดค่ะแต่เราก็ยังมีนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมนะคะกับทอมือ57ค่ะเราก็ยังเลือกได้อยู่ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะทอมือ57ผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาทอมือ57สวยๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะผืนนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงเป็นสีเดียวกับที่อยู่ในหุ่นแต่เป็นคนละลายแต่เป็นคนละลายมัดหมี่เป็นคนละลายคนละรูปแบบรูปนี้จะเป็นลายดอกแก้วคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ57ผืนนี้รหัสทอมือ57ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งผืนนี้แล้วแบบว่าสั่งตัดเป็นชุดเดทได้นะคะคุณลูกค้านะจะชอบรูปแบบคอแบบไหนแจ้งได้เลยอันนี้จะเป็นโครงทรงคอขวดจะเป็นทรงคอขวดแล้วมีนะคะคุณลูกค้าค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าตั้งขึ้นมาตรงด้านหลังนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้หรือว่าจะตัดเป็นทรงคอกลมวีเหมือนนุ่มแบบนี้ก็ได้นะเราเลือกได้คุณลูกค้าขาเราแบบสวยเลือกได้เลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะถ้าความยาวแขนตรงนี้เนาะความยาวแขน17นิ้วสำหรับชุดดำเนาะความยาวแขน17นิ้วแบบนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแล้วผ่าด้านนอกแล้วผ่าด้านนอกแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกได้เราสามารถออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาโครงสร้างเรามีอยู่แล้วเราสามารถปรับได้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งมาว่าชอบรูปแบบคอแบบไหนความยาวแขนเห็นไหม15นิ้วก็ได้17นิ้วก็สวยเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะหรือว่าจะตัดแค่ 8.5 เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลนะคะในเรื่องนะคะของรายละเอียดของการตัดชุดเดรสคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแจ้งรอบอกเอวสะโพกแค่นั้นเลยคุณลูกค้าคะหรือว่าถ้าคุณลูกค้าบอกว่า40แต่อันนี้ความยาวชุด44นะเพราะว่าถ้าปกติที่นุ่มตัดจะอยู่ที่45นิ้วนะคะถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะความยาวชุดนะคะอยู่แค่ 33 40 45 อะไรแบบนี้คุณลูกค้าสามารถบอกได้ รวมไปถึงความยาวชุดที่ 50 นิ้ว คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ รูปแบบนะคะของตรงช่วงเอวตรงนี้ใช่ไหมแล้วต่อมาตรงช่วงกระโปรงตรงนี้ จะเป็นแบบทรงหางปลานะจะเป็นแบบทรงหางปลาสวยๆคุณลูกค้าคะ เส้นรอบวงสุดท้าย เส้นรอบวงนะคะ ของชุดอยู่ที่ 50 นิ้ว คือพอดีสวยมากๆ คือพอดีสวยพอดีใส่มากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ชอบรูปแบบคอแบบไหน อยากได้ความยาวแขนเท่าไหร่ อยากได้ความยาวชุดเท่าไหร่ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 กับงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ที่มาให้ดูให้ช็อปกันคุณลูกค้าขาแล้วก็ถ้าสีน้ำตาลแดงลายนี้ก็สวยนะ สีน้ำตาลแดงลายนี้ก็สวยรหัสทอมือ 43 ค่ะผืนนี้จะเป็นรหัสทอมือ 43 ผืนนี้จะเป็นรหัสทอมือ 43 คุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกมากๆ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกผ้าเซตนี้แล้วตัดชุดได้เลยคุณลูกค้าคะวันนี้สีน้ำตาลแดงนะคะ มีให้เลือก 2 ชุด 2 รหัสก็คือรหัสทอมือ 43 ค่ะแล้วก็รหัสทอมือ 57 คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนะคะ เลือกผ้าได้เลยนะ คุณลูกค้าขาเลือกผ้าได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรผ้าที่จะตัดเป็นชุดเดรสต้องมี 2 ชิ้น อันนี้ก็คือยังมีอยู่นะอันนี้คือยังมีอยู่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนะคะ จองมัดจำเข้ามาได้เลยโอนจองมัดจำเข้ามาได้เลยนะคะ สะดวกตัดวันไหนค่อยว่ากันอีกที คุณลูกค้านะคะ ต้องโอนจองมัดจำก่อนนะคะ คุณลูกค้านะยังไม่สะดวกไปวัดตัวหรือว่าอะไรเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถจองผ้าไว้ก่อนได้ คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 57 นะคะแล้วก็ผืนนี้รหัสทอมือ 43 นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดนะ คุณลูกค้าขาสนใจสั่งตัดแล้วเลือกผ้านะคะ อยากเลือกผ้าไว้ก่อนแบบนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ งานสั่งตัดชุดเดรสแบบนี้มีโอนมัดจำ 1,500 บาทค่ะ แล้วก็อีก 590 บาทนะคุณลูกค้าขาแล้วก็อีก 1,000 ทีเนาะ 1,000 กับ 90 บาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าชุดนี้ 2,590 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะชุดเดรสสวยๆวันนี้นะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตรงนี้นะจัดส่งนะคะให้กับคุณพี่ชุติมานะคะ อยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เลือกตัดชุดเดรสสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะตัวนี้ก็จะเป็นตรงไหล่ตรงนี้เนาะ14 นิ้วค่ะ รอบอก 36 ค่ะ เอวเสื้อเอวชุดเนาะเอวชุดเดรสสวยๆอยู่ที่ 34 ค่ะสะโพก 40 ค่ะ ความยาวทั้งชุดนะคะ วัดจากตรงนี้ลงมา 44 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะความยาวแขนอยู่ที่ 15 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดตามนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าแบบโอ้รู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยส่งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะ คุณลูกค้านะเราเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยค่ะ เลือกใช้งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขารับรองใส่แล้วติดใจแน่นอน เพราะว่าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความพรีเมียมชอบงานผ้าไทยผ้าฝ้ายทอมือเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะ 1,590 บาท คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทย เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าได้เลยคุณลูกค้าค่ะเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะ ที่มีมากกว่า 10,000 รีวิวค่ะ ที่มีมากกว่า 10,000 รีวิว ในวันนี้คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมเลือกผ้าด้วยนะ อย่าลืมเลือกผ้า อย่าลืมมาจองผ้ากันนะคะ ทอมือ 57 ค่ะ ทอมือนะคะ ทอมือ 43 ค่ะ ทอมือ 57 ทอมือ 43 คุณลูกค้าชอบ ลายไหนคะ คุณลูกค้าชอบลายไหน เป็นสีเดียวกันนะ เป็นสีน้ำตาลแดงจ้ะ ขออนุญาตเรียกว่าสีน้ำตาลแดงจ้ะ โอเคค่ะ นี่เลย ทอมือ 57 ค่ะ หรือว่าทอมือ 43 ค่ะ ชอบผืนไหน capture หน้าจอแล้วแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาจดทันไหม ทอมือ 43 นะ ทอมือ 43 ค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นลายดอกแก้วจะเป็นทอมือ 57 ค่ะ คุณลูกค้ารับลายไหนดีคะ แจ้งเข้าไว้ได้เลยนะคะ แจ้งกับแอดมินไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาจองผ้าไว้ได้ก่อนเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ถ้ายังไม่ทราบรายละเอียดไซส์ไม่เป็นไร แต่อยากเลือกผ้าไว้ก่อน แล้วเผอิญถูกใจนะคะถ้าเอิญถูกใจนะคะ ผ้านะคะ รหัสทอมือ 57 พอดีนะคะ แล้วก็ผ้ารหัสทอมือ 43 พอดีคุณลูกค้านะคะ capture หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ capture หน้าจอไว้เลย หรือว่าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าสามารถแจ้งแอดมินได้เลย รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าโอนมัดจำมาได้เลย คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านเก็บผ้าให้เลย จะเก็บผ้าไว้ให้นะคะ เฉพาะคุณลูกค้าที่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ โอนมัดจำ1,500 บาท จะเก็บผ้าไว้ให้เลย คุณลูกค้าค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้านะคะ สะดวกนะคะ ไปวัดตัวหรือว่านะคะ สะดวกแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาวันไหนนะคะ คุณลูกค้าก็แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ งานสั่งตัดรองานประมาณนะคะ7-10 วัน งานสั่งตัดรองานประมาณ 7-10 วันแค่นั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับนะคะนี่เลยค่ะ กระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ กระเป๋าสวยๆสุดไฮโซแถมไปให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะนอกจากจะได้ชุดผ้าไทยสวยๆแล้ว ทางร้านของเรานะคะ ก็ยังมีกระเป๋าสวยๆนะคะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ไว้ให้บริการคุณลูกค้าด้วยนะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้แถมไปให้ฟรี1ใบด้วยนะคะสำหรับชุดนี้เลยโอเค สวยๆแบบนี้แหละค่ะแถมไปให้เลยนะ แถมไปให้ครบสวยครบเซตเลยล่ะ ตั้งใจไว้แล้ว ตั้งใจไว้แล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดชุดเดรสวันนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดชุดเดรสวันนี้ขออนุญาตแถมให้ฟรีนะคะสำหรับกระเป๋าหนัง PU ใบนี้คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรี1ใบแถมให้ฟรี1ใบคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชุติมานะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สายก็สามารถปรับได้2รูปแบบเหมือนที่นุ่มทำให้ดูเมื่อสักครู่แหละค่ะคุณลูกค้าก็สามารถไปปรับใช้ได้เลยคุณลูกค้าขาและที่สำคัญใช้ดีใช้ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาใส่ใช้งานได้จริงนะคะ ใส่ใช้งานได้จริงคุณลูกค้าขาสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยชุดนี้ 1,590 บาท งานสั่งตัดนะคะ ก็มีโอนมัดจำ1,500 บาทนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่ชุติมานะจ๊ะอยู่อำเภอสามพรานค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นชุดอะไรชุดเดทชุดแสกเสื้อผ้าถุงกระโปรงของคุณลูกค้าท่านใด รอดูรอชมได้เลยจะใช่คุณลูกค้าหรือเปล่ารอดูรอชมได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจสิ่งต่อสั่งตัดโทรเข้ามานะ 0890416008 ของเราไม่มีแอปพลิเคชันไลน์ ไม่สามารถแบบส่งรูปนู่นนี่นั่นให้กันดูได้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าเข้าใจแล้วก็แบบว่าโอเคนุ่มบอกว่ารหัสนี้รหัสนี้แล้วเป็นสีเฉดๆประมาณนี้แล้วเราก็คุยกันเนาะพูดคุยกันได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ อย่าบอกว่าคุณพี่ชุติมาของเราก็ไม่มีแอปพลิเคชันไลน์นะเราใช้โทรคุย เราใช้การโทรคุยกันคุณลูกค้าขาส่งรายละเอียดต่างๆนุ่มก็จดรายละเอียดของคุณพี่ไว้ แล้วก็จัดทำให้เลยตัดให้เลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าเรามีแบบมีโครงสร้างอยู่แล้ว ซึ่งสามารถใส่ได้จริง เพราะว่าเราใส่ในหุ่นแบบนี้ ก็คือโอเค เราสามารถใส่ได้ และที่สำคัญนะเป็นไซส์เดียวที่ใกล้เคียง เป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกับที่นุ่มใส่ด้วยนะคะ ก็คือใส่ได้แน่นอนคุณลูกค้าขาตัดชุดไทยสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้ใส่สวยสวมใส่ออกงานแน่นอนคุณลูกค้าคะงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ เทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเทศกาลไหนคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทย อยากลองตัดสักหนึ่งชุด อยากลองตัดเสื้อลองตัดอยากลองตัดกระโปรง อยากลองตัดผ้าถุงอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ